รองรับมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ที่แยกคอกวัวรายงานสักครู่นี้คือทหารใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ที่เสียชีวิต
ใช่ค่ะทหารเสียชีวิต
นะฮะ ก็เท่ากับว่าตั้งแต่ได้รับรายงานมาเนี่ยนี่เป็นรายงานแรกที่ได้รับรายงานว่าฝ่ายทหารเสียชีวิตหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งนะคะแต่ว่าที่คุณนพดลรายงานมาเนี่ยที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่จุดนี้เนี่ยคือเสียชีวิตทันที
อืม อืมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่รายงานเสียชีวิตนี่จะเป็นทางเสื้อแดง
นะณที่เกิดเหตุเลย ใช่ค่ะ
กับทางช่างภาพนะฮะ
ค่ะ
เราจะไปตรวจสอบที่สะพานผ่านฟ้านะครับกับผู้สื่อข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณปิยนุชธรรมนุเกษตรชัยนะคะ
คุณปิยนุช ธรรมนุเกษตรชัยนะครับรายงานจากสะพานผ่านฟ้านะครับ คุณปิยนุช
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าคุณจตุพรนำศพของผู้เสียชีวิตมาโชว์บนเวทีเหรอคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เอามาโชว์ยังไงครับ
มาแบบไหนคะ
ไม่ได้ยินนะคะ ว่าไงนะคะ
เอาเอาศพมาแบบไหนยังไงฮะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็หามกันขึ้นมานะคะลักษณะศพก็โดนยิงที่ศีรษะอะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เป็นผู้ชายวัยกลางคนได้นะคะ
ยืนยันหรือยังครับว่าเป็นใครครับ
ยังไม่ได้ยืนยันค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ชั่วแป๊บเดียวเพราะว่าเกรงว่าทางแกนนำก็เกรงว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะเกิดอารมณ์โกรธแค้นปะทุขึ้นมาอีกนะคะ
ค่ะแล้วอารมณ์ของผู้ชุมนุมล่ะคะพอเห็นภาพแบบนั้นบนเวทีแล้วอารมณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างจะโกรธแค้นมากนะคะ แต่ก็แกนนำก็พยายาม ประกาศเป็นระยะระยะนะคะ ว่าให้รวมตัวกันด้วยความสงบ อย่าเพิ่งออกไปดำเนินการใด ๆ ในช่วงนี้นะคะ
ครับ
แต่บนเวทีก็ค่อนข้างช่วงนั้นค่อนข้างวุ่นวายนะคะ เพราะว่า ระหว่างกำลังนำศพลงมาก็มีเสียงประกาศขึ้นมานะคะ ว่ามีคนพยายามจะเผาเวทีอีกอย่างนี้ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วแล้วคนที่พาศพขึ้นมาบนเวทีนี้เป็นใครคะใครเป็นแกนนำคะ คุณปิยนุชคะ
คุณ คุณจตุพรเอาไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใครเป็นคนพาขึ้นไปนะคุณจตุพรเหรอคะ
ค่ะก็คือคนที่นำเข้ามาเนี่ยไม่เห็นนะคะ เห็นแต่ว่าคุณคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนรอรับอยู่ด้านบนค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับเอาละครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับนี่เป็นยืนยันคุณปิยนุชก็เห็นกับตามาเลยว่ามีการนำศพนะฮะขึ้นไปบนเวทีของสะพานผ่านฟ้าเพื่อที่จะนำไปโชว์ยืนยันกับทาง ผู้ชุมนุมเสื้อแดงนะครับว่ามีมีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์แต่ว่ายังไม่ได้รับยืนยันนะครับว่าผู้ที่ ถูกนำศพขึ้นไปโชว์ที่บริเวณบนเวทีเนี่ยเป็นฝ่ายไหน
ค่ะ
นะฮะก็เป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณสามสิบกว่า นะฮะ
ค่ะ ตอนนี้ความเป็นห่วงก็คือสถานพยาบาลต่างๆจะรองรับคนป่วยหรือคนเจ็บเนี่ยพอหรือเปล่านะคะอย่างโรงพยาบาลกลางเนี่ยนะคะที่ใกล้จุดปะทะมากที่สุดเนี่ยทางผอ.โรงพยาบาลกลางบอกว่า
ครับ
รับคนเจ็บเป็นร้อยคนแล้วนะคะแล้วก็น่าเป็นห่วงเบื้องต้นเนี่ยนะคะล่าสุดนี้เมื่อสิบห้านาทีที่ผ่านมาผอ.โรงพยาบาลกลางบอกว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิตทั้งหมดห้ารายนะคะมีชาวต่างชาติเป็นนักข่าวก็คือที่เราบอกไปเป็นช่างภาพของรอยเตอร์นะคะคือคุณฮิยุกิมิราโมโตะเนี่ยถูกยิงที่ท้องด้วยนะคะ นะคะ
ส่วนต่างจังหวัดหน่อยนะครับสกลนครเนี่ยตอนนี้ก็มีผู้ชุมนุมที่ไปรวมตัวกันที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดของสกลนครเนี่ยประมาณราวๆเกือบเกือบ สองพัน นะฮะพันกว่าคน แล้วก็ทางแกนนำเขาได้มีการตั้งเวทีอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางนะครับแล้วก็มีการประกาศแจ้งให้กับ ทางผู้ชุมนุมได้รับทราบว่า ตอนนี้มีการสลายการชุมนุมแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิต สามถึงสี่ คนก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอารมณ์โกรธแค้นนะครับ แล้วก็มีผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ ที่เป็นชายฉกรรจ์ก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปยึดศาลากลางจังหวัด เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ย ศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศก็ต้องเฝ้าระมัดระวังเพราะว่า นี่ฮะเป็น ภาพเหตุการณ์ที่ทางทหารได้ถูกรุมนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ทางศาลากลางจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ต้องมีการสั่งการนะครับในการเฝ้าระวังนะครับ
ค่ะตอนนี้โรงพยาบาลที่มีคนเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะที่บอกว่าอาจจะรับ
ครับ
ลำบากแล้วเนี่ยนะคะก็มีอย่างมิชชั่นนะคะวชิรพยาบาลหรือแม้แต่โรงพยาบาลกลางเองตอนนี้คือ ห้องฉุกเฉินอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องขยับขยายไปยังโรงพยาบาลที่อยู่รอบๆด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะคะรถเมย์ไม่มีเดินแล้วนะคะตอนนี้นะคะไม่มีเดินรถแล้วนะคะหยุดเดินตั้งแต่สามทุ่มแล้วนะคะเป็นเที่ยวสุดท้ายเพราะฉะนั้น ค่ำคืนนี้ทุกคนถ้าใครที่ ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองควรอยู่ที่บ้านนะคะไม่ควรจะออกมาข้างนอกแล้ว บี ที เอส ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่นะคุณบรรจงนะคะตอนนี้ก็คือปิดทั้งระบบเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการชุมนุมอย่าออกมาซะดีกว่านะคุณวัน
อืมไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพที่มีการปะทะกันอยู่นะครับในต่างจังหวัดเองก็ตามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ชุมนุมที่ติดตามข่าวแล้วก็ได้
ใช่ ค่ะ
ได้รับทราบข่าวแล้วก็มีความไม่พอใจเนี่ยก็ออกมา บริเวณตรงศาลากลางในจุดต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดหลายๆจังหวัดนะฮะที่มีมีมวลชนเสื้อแดงอยู่เยอะเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็หลีกเลี่ยงเพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวบานปลายเกิดขึ้นนะ
ใช่อย่าง ค่ะอย่างเชียงใหม่เนี่ยสองจุดแล้วนะคะคือเอ็น
ครับ
บี ที ที่เชียงใหม่กับที่ศาลากลางนะคะก็น่าห่วงศาลากลางเพราะมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นศูนย์ราชการใหญ่ด้วยคุณบรรจงนะคะมีหลายๆจุดอยู่ที่นั่นด้วยนะคะแล้วที่ขอนแก่นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ศาลากลางเหมือนกันแต่คืออยู่ด้านหน้าเป็นสนามสวนสาธารณะเนี่ยนะคะด้านหน้าศาลากลางยังไม่ได้บุกยึดเข้าไปข้างในอุบลก็มีเหมือนกันนะคะรวมถึงที่อุดรธานีก็ด้วยนะคะ
ครับ